เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ Channel นะครับผมและวันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า ห้าอันดับรถยนต์ที่สามารถวิ่งบนน้ำได้ถ้าหากว่าผมพูดถึงรถที่สามารถวิ่งบนน้ำและวิ่งบนบกได้นะครับผมแน่นอนว่าหลายๆคนนะครับผมคงจะเคยเห็นภาพเหล่านี้จากในโลกของภาพยนตร์มาเรียบร้อยแล้วแต่คุณรู้ไหมครับผมว่าปัจจุบันนี้อุตสาหกรรมยานยนต์ได้พัฒนาไปถึงขนาดที่ว่ารถสามารถวิ่งบนบกและวิ่งในน้ำได้แล้วและรถเหล่านี้นะครับผมไม่ใช่แค่วิ่งบนถนนได้เท่านั้นนะครับผมเพราะว่ามันยังสามารถแล่นอยู่บนน้ำเหมือนกับเรือทั่วๆไปเลยก็ว่าได้และถ้าหากว่าคุณได้ครอบครองรถเหล่านี้สักคันหนึ่งนะครับผมเชื่อได้เลยว่าไม่ต้องกลัวสถานการณ์น้ำท่วมเลยทีเดียวเอาละครับเมื่อพูดมาถึงขนาดนี้แล้วเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วนะครับผมว่าห้าอันดับที่ผมนำมาฝากในวันนี้จะมีรถคันไหนบ้างนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมกับอันดับที่ห้า ลาสเลตโมกสำหรับรถสะเทินน้ำสะเทินบกที่ชื่อว่าลาสเลตโมกนะครับผมได้รับการออกแบบให้เล็กกว่ามินิโมกคันดั้งเดิมโดยการถอดเบาะแถวสองออกนะครับผมเพื่อที่จะให้รถมีขนาดที่สั้นลงซึ่งผมต้องบอกว่าการออกแบบใหม่นี้นะครับผมช่วยให้พวกเขาสามารถที่จะรักษาน้ำหนักของรถให้อยู่ในระดับที่ต่ำได้ซึ่งรถคันนี้นะครับผมมีน้ำหนักเพียงแค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์เท่านั้นและนอกจากนี้นะครับผมรถคันนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ สี่ วาล์ว สี่ร้อย ซีซีนะครับผมและสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ ห้าสิบหก ไมล์ต่อชั่วโมงซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าคุณถามหาความเร็วนะครับผมก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นเต้นอะไรเพราะว่าเจ้ารถคันนี้นะครับผมถูกออกแบบมาให้คนส่วนใหญ่ที่จะซื้อนั้นเน้นขับรถไปที่ชายหาดและทะเลสาบเพื่อที่จะพักผ่อนนั่นเองและนอกจากนี้นะครับผมตัวเครื่องยนต์ยังสามารถที่จะทำงานเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้เมื่อเวลาขับขึ้นทางลาดชันทางบกนั่นเองและด้วยเหตุนี้เองนะครับผมรถคันนี้เลยสามารถที่จะรับมือกับภูมิประเทศที่เป็นชายหาดได้แบบไม่มีปัญหาเลยก็ว่าได้และในส่วนของเวลาลงน้ำนะครับผมรถคันนี้ก็อาศัยใบพัดในตัวเพื่อที่จะส่งตัวเองนะครับผมให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุดอยู่ที่เจ็ดน็อตหรือว่าแปดไมล์ต่อชั่วโมงนั่นเองแน่นอนว่าอาจจะไม่ถูกใจสายรักความเร็วนะครับผมแต่สำหรับสายชิลแล้วรถคันนี้ถือว่าเป็นรถในฝันเลยก็ว่าได้และด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับผมจึงทำให้เจ้ารถลาสเนตโมกมาอยู่ในอันดับที่ห้าของเรานั่นเองนะครับเอาล่ะครับเราไปดูอันดับต่อไปของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่สี่ เอช เอช อี อาร์ พี เอ ที วี สำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับผมถือว่าเป็นรถสายลุยที่สามารถไปได้ทุกที่เลยก็ว่าได้ซึ่งผมต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับผมถูกใช้งานอย่างแพร่หลายเป็นอย่างมากในประเทศรัสเซียนั่นเองและแน่นอนว่าถ้าหากว่าผมพูดถึงประเทศรัสเซียนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงพอจะรู้ว่าประเทศรัสเซียนั้นถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีภูมิประเทศที่หลากหลายมากๆเลยทีเดียวและบางครั้งในการที่จะเดินทางข้ามดินแดนในบางที่นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยซึ่งด้วยเหตุนี้เองนะครับผมจึงทำให้เจ้ารถคันนี้ถือกำเนิดขึ้นซึ่งรถคันนี้นะครับผมถือว่าเป็นรถสายลุยที่มีล้อโตและใหญ่เป็นเอกลักษณ์เลยนั่นเองและผมต้องขอบอกว่าเจ้ารถ เอช เอช อี อาร์ พี เอ ที วี คันนี้สามารถพาคุณไปได้แทบจะทุกภูมิประเทศนะครับผมทั่วโลกเลยก็ว่าได้และในส่วนของมิติตัวรถนะครับผมก็กว้างอยู่ที่ สองพันห้า ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ยาวถึง สามพันสี่ร้อย มิลลิเมตรนะครับผมและก็สูงถึง สองพันสามร้อย มิลลิเมตร และในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมเจ้ารถคันนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า วี หนึ่งห้าศูนย์ห้า โฟร์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผมจับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ซึ่งสามารถทำความเร็วได้บนพื้นถนนได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมและในส่วนของความเร็วบนผิวน้ำนะครับผมก็สามารถทำได้ เก้า น็อตหรือว่า สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนั่นเองและถึงแม้ว่าความเร็วจะไม่ได้หวือหวามากมายเท่ากับรถคันอื่นๆ แต่ว่าจุดเด่นของเจ้ารถคันนี้ก็ถือว่ายากที่รถคันอื่นๆจะทำได้นะครับผมเพราะว่าเจ้ารถคันนี้ถือว่าเป็นรถที่สามารถเดินทางฝ่าฟันพื้นที่ที่ทุรกันดารได้แบบสบายๆเลยนั่นเอง และด้วยเหตุนี้เองนะครับผมเจ้ารถ เอส เอช อี อาร์ พี เอ ที วี คันนี้ก็เลยมาอยู่ในอันดับที่ สี่ ของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้นะครับเอาละครับเราไปดูอันดับต่อไปของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่สาม Watercar Panther สำหรับเจ้ารถ Watercar Panther คันนี้นะครับผมถือว่าเป็นยานพาหนะสะเทินน้ำสะเทินบกรุ่นล่าสุดที่นำเสนอสู่สายตาชาวโลกนั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้ารถคันนี้นะครับผมขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดเจ็ด ลิตร ที่สร้างโดยบริษัท Honda ซึ่งความพิเศษของรถคันนี้ก็คือการที่สามารถทำงานได้ทั้งบนบกและในน้ำและนอกจากนี้นะครับผมต้องบอกว่าสำหรับเจ้ารถ Panther คันนี้ยังสามารถครองตำแหน่งยานพาหนะสะเทินน้ำสะเทินบกที่เร็วระดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้และเจ้ารถ Panther คันนี้นะครับผมถ้าหากว่าเราขับอยู่บนท้องถนนก็จะสามารถทำความเร็วได้ถึง แปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงและนอกจากนี้ยังสามารถทำความเร็วสูงสุดในขณะที่วิ่งอยู่บนผิวน้ำได้ถึง สี่สิบสี่ ไมล์ต่อชั่วโมงนั่นเองและสำหรับในกรณีที่วิ่งลงน้ำนะครับผมตัวรถก็จะตัดสลับมาใช้ระบบการขับเคลื่อนของ Panther Jet ศูนย์เจ็ด นั่นเองและความสุดยอดอีกอย่างหนึ่งของเจ้ารถคันนี้นะครับผมคือเจ้ารถคันนี้สามารถที่จะเปลี่ยนจากการวิ่งบนบกมาเป็นวิ่งในน้ำนะครับผมเรียกได้ว่าสลับโหมดกันได้ใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า วินาทีเท่านั้นนั่นเองซึ่งผมต้องขอบอกว่าสำหรับใครที่ชอบรถที่สามารถวิ่งบนบกได้ดีและก็วิ่งในน้ำได้ไวนะครับผมแน่นอนว่ารถคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ทำให้คุณติดใจได้แบบสบายๆเลยก็ว่าได้นั่นเองและด้วยเหตุนี้นะครับผม Watercar Panther เลยมาอยู่อันดับที่สามของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้นะครับผมเอาล่ะครับเราไปต่อกันที่อันดับที่สองของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่สอง Rinspeed Squba สำหรับเจ้ารถ Rinspeed Squba นะครับผมถือว่าเป็นรถที่สามารถใช้ดำน้ำได้จริงคันแรกของโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งแนวคิดและไอเดียของรถดำน้ำได้นะครับผมได้ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในโลกภาพยนตร์เรื่อง The Spy Who Loved Me ที่ได้ถูกเปิดตัวไปเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนนั่นเอง และหลังจากการได้รับแรงบันดาลใจนะครับผมก็สามารถมีการพัฒนาจนสามารถนำมาใช้จริงได้ในปัจจุบัน ซึ่งจุดเด่นของเจ้ารถคันนี้นะครับผมก็คือสามารถที่จะดำน้ำอยู่ใต้น้ำที่มีความลึกถึง สิบ เมตร และที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เลยก็คือรูปร่างของเจ้ารถคันนี้นะครับผมที่ได้ถูกออกแบบมาในรูปแบบของรถสปอร์ตที่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นรถในฝันของคนหลายๆคนเลยก็ว่าได้ และในส่วนของเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนทั้งคัน ซึ่งตัวมอเตอร์จะใช้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับผมและจะถูกติดตั้งอยู่ที่ด้านหลังของรถ โดยมอเตอร์ตัวที่หนึ่งนะครับผมจะทำหน้าที่ให้แรงขับเวลาขับรถอยู่บนบก และมอเตอร์อีก สอง ตัวนะครับผมจะให้แรงขับเคลื่อนสำหรับในการเคลื่อนที่ในน้ำ และนอกจากนี้ตัวรถนะครับผมยังมีระบบ Seabob Jet Drive ที่ทรงพลัง สอง ตัวที่จะติดอยู่ทางด้านหน้ารถ ซึ่งเจ้าระบบนี้นะครับผมจะทำหน้าที่สำหรับการเปิดปิดปริมาณน้ำและควบคุมอากาศในตัวรถนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็เพื่อที่จะทำให้รถสามารถดำน้ำและลอยขึ้นมาบนผิวน้ำได้ ซึ่งถ้าให้ผมยกตัวอย่างนะครับผมให้เห็นภาพได้ง่ายๆ นั่นก็คือการใช้หลักการเดียวกันกับเรือดำน้ำนะครับ คือดูดน้ำเข้ามานะครับผมก็จะจม ถ้าหากว่าปล่อยน้ำออกไปก็จะลอยนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับผมในส่วนของระบบหัวฉีดแบบหมุนได้ก็ได้รับการออกแบบให้มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบามาก แถมยังทนทานต่อการบิดอีกด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาใช้วัสดุนาโนไฮเทคที่เรียกว่า ท่อนาโนคาร์บอนนั่นเองนะครับและในส่วนของพลังงานนะครับผมเขาก็ใช้พลังงานที่มาจากแบตลิเธียมไอออนแบบชาร์จไฟได้นั่นเองซึ่งแน่นอนว่ารถคันนี้ไม่สามารถที่จะปล่อยมลพิษได้นะครับผมและก็ไม่เป็นอันตรายต่อโลกของเราด้วยและด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับผมจึงทำให้ Rinspeed Squba นะครับผมมาอยู่ในอันดับที่สองแบบสบายๆนั่นเองเอาล่ะครับเราไปต่อกันที่อันดับที่หนึ่งของเราเลยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่หนึ่ง Hydra Spyder สำหรับเจ้ารถที่ชื่อว่า Hydra Spyder นะครับผมถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองเรื่องของความเร็วทั้งบนบกและในน้ำซึ่งเจ้ารถสุดเท่คันนี้นะครับผมได้ถูกออกแบบมาให้เหมือนกับรถสปอร์ตและที่สำคัญนะครับผมสามารถรองรับคนได้ถึงสี่คนซึ่งเจ้ารถคันนี้นะครับผมสามารถทำความเร็วสูงสุดเวลาวิ่งบนผิวน้ำได้ที่ สี่สิบหก นอตนั่นเองและในส่วนของการวิ่งบนท้องถนนนั้นนะครับผมเจ้ารถ Hydra Spyder คันนี้สามารถวิ่งด้วยความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงและในส่วนของน้ำหนักของตัวรถคันนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมนั่นเองและนอกจากนี้นะครับผมเจ้ารถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Corvette แอล เอส สอง หกจุดศูนย์ ลิตร วี แปด ที่ สี่ร้อย แรงม้า หกพัน รอบต่อนาทีนะครับผมและก็ให้แรงบิดที่ สี่ร้อย ฟุตปอนด์ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีเรียกได้ว่าจะวิ่งบนบกหรือว่าวิ่งในน้ำนะครับผมความเร็วก็แทบจะไม่ต่างกันเลยและในส่วนระบบเกียร์นะครับผมก็ใช้เป็นเกียร์ประสิทธิภาพสูงแบบ manual ห้า speed รวมไปถึงระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผมด้วยอัตราส่วน สามจุดเจ็ดสามขีดหนึ่ง เพลาและผมก็ต้องบอกว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับผมก็คือส่วนตัวถังล่างของรถที่สร้างโดยใช้อลูมิเนียมอัลลอยนะครับผมที่เบอร์ ห้าศูนย์ห้าสอง ถือเป็นวัสดุที่ค่อนข้างหนาและเบานั่นเองและในส่วนของตัวถังส่วนบนนะครับผมก็สร้างด้วยไฟเบอร์กลาสที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบาซึ่งจะช่วยเพิ่มความเร็วและสมรรถภาพของรถได้นะครับผมในขณะที่วิ่งบนน้ำและวิ่งบนท้องถนนนั่นเองและจากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับผมเชื่อว่ารถ Hydra Spyder คันนี้นะครับผมสามารถที่จะตอบโจทย์สายซิ่งได้เป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้และด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับผมจึงส่งผลให้เจ้า Hydra Spyder คันนี้นะครับผมมาอยู่ในอันดับที่หนึ่งของเราแบบสบายๆเลยก็ว่าได้นะครับและทั้งหมดนี้นะครับผมก็คือห้าอันดับรถที่สามารถวิ่งบนน้ำได้เป็นยังไงบ้างครับหลังจากดูจบคุณถูกใจรถคันไหนกันบ้างหรือเปล่าเรียกได้ว่ารถที่สามารถวิ่งบนบกและวิ่งในน้ำได้นะครับผมถือว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนที่ต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับผมเป็นเรื่องจริงแล้วไม่ใช่ฝันแต่อย่างใดและผมก็เชื่ออย่างสุดใจนะครับผมว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้จะทำให้รถธรรมดาเป็นได้มากกว่ารถธรรมดามากกว่าที่คุณคิดแล้วคุณล่ะครับเชื่อเหมือนผมหรือเปล่าก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ